สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ โอ้วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะ อากาศหนาวเริ่มมาแล้ว ลมพัดแบบ สบายมากเลยนะคะ ลมแรงมาก ลมแรงจนต้านทานความ ง่วงของเจวาดไม่ได้นะคะนี่ ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องแดดจะออกร้อนยังไง หนาวยังไงนางก็หลับกลางวันนะคะนี่ อากาศร้อนนะคะ พี่ใหญ่ของเราพายโค้กเมื่อกี้ก็ไปยืนตากแดดนะคะ ช่วงนี้อ่าช่วงเช้าเช้าช้างยังไม่ค่อย แบบอยากอยู่ร่มนะคะ ต้องยืนกลางแดดให้อ่าความอบอุ่นแก่ร่างกาย ช้างก็หนาวเหมือนกันนะคะ ช้างตัวใหญ่แต่ก็หนาวเหมือนกัน ถ้าถ้าความหนาวมาถึงนี้อ่าไม่ต้องพูดถึงนะคะ ช้างชรา อ่าอย่างเช่นปู่สำเภาทองอย่างนี้ ต้องมีแบบ จุดไฟให้นะคะ จุดไฟให้ เช้าเช้านี้จะหนาวมากนะคะ แบบยืนสั่นเลยนะคะ ช้าง พายโคก็โดนแดดนะคะนี่ เมื่อกี้ก็ยืนหลับไปยกนึงแล้ว ไม่กล้านอนหลับนะคะ ไม่กล้านอนเหมือนเจวาด เจวาดของเรานี่ไม่ได้สนใจอะไรนะคะนี่ ก็เมื่อวานก็ฉลองวันเกิด อ่าแม่ เอฟ ซี ฉลองวันเกิดให้กับควานออส อิ่มอิ่มกันทั้งบ้านเลยนะคะ อิ่มทั้งช้าง อิ่มทั้งคน อ่า คนที่อิ่มนี่ก็คือแบบว่า เออ มีความสุขมาก ตั้งแต่ควานโอ๊ตเกิดมาก็ไม่เคยมี ใครจัดวันเกิดให้นะคะ ครั้งนี้ครั้งแรก อ่า ขนาดถามเขานะคะว่า เห็นหน้าเค้กไหม ชอบไหม สวยไหม เขาบอกว่าเขาไม่ได้มองเลยเขาว่าอย่างนี้ อายอายหน่อยดูไพโคก ดูไพโคกสิย่องมาทีละนิดทีละนิดนั่น อ่า ใครให้กิน ใครโยนหญ้าให้กินทุกวันไพโคกนั่น เห็นไหม เออ เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจวาดตื่นมาจัดการเลยนะเจวาดนะ เออ เป่าหน้าเค้กก็ลืมดู ลืมดูหน้าเค้กนะคะ ว่าควานอ่าถามควานโอ๊ตว่าหน้าเค้กเป็นยังไงเขาว่าไม่ได้ดู อ่าแบบยังไงล่ะเขินๆอายๆนะคะอายอายมาก แบบ เกิดมาทั้งทีไม่เคยแบบเป่าเค้กแบบนี้นะคะควานโอ๊ตอันนี้ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรก หลับปุ้ยเลยเจวาดของเรา อิ่มอิ่มมากเมื่อวานอิ่มมากกล้วย ไม่ว่ากล้วยไม่ว่าอ้อยโอ้ยกินเยอะก็ไม่ได้นะคะกลัวท้องอืดกินพอประมาณ ห่อกลับบ้านด้วย ปู่ชุมพลอ่า อ่าอ่าพัง วันใหม่ พังฟ้าใส เอารถซาเล้งมาหอบอ้อยหอบกล้วยกลับบ้านเลยนะคะเมื่อวาน ควานเต้ย ควานเทน ขอบคุณอา อาควานอีกครั้งทางควานเต้ยควานเทนอาทางน้องฟ้าใสแล้วก็อาทางชุมพลที่มาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับควานโอ๊ตนะคะ เมื่อกี้นางก็เผาผายลมแบบแรงมากสะเทือนมากเลย ดูหลับคางย้อยเลย นิ่งมาก โอ้ย นู่นเสียงถอน หายใจ เสียงกรน นู่น พ่อใหญ่ของเราก็ให้ตูดโดนแดดนะคะนี่ ยืนเฝ้าภรรยาอยู่ เออเป็นเจวาดนี่ก็ดีเนาะมีเฝ้าทางซ้ายทางขวา ดูขานะคะขาด้านหลัง เออ อุ้ยเสียงกรนนะคะเสียงกรน หลับปุ๋ยเลย สงสัยวันนี้จะหลับนานหน่อยวันนี้ เย็นสบายด้วยขนาดมาพูดใกล้ๆนี่ยังไม่ตื่นเลยนะคะเนี่ย โอ้ เฮ้ ดูขาด้านหลังนะคะ โอ้ย เสียงกลนแรงมาก วันนี้อิ่มมากนะคะช้างดูพี่ใหญ่ของเราหญ้าเหลือเลยทุกวันนี้ไม่เหลือนะคะนี่ทุกวัน นี้อิ่มจริงๆ เอ้ยสบายแต่ไม่วาดนี่เลยนี่ นอนจนท้องกลางแล้ว เออลุ้นอ่า <laughs> แล้วก็ลุ้นเจพลทิพย์ทุกวันนะคะนี่ เมื่อวานนี้แม่ควานก็ไปอยู่จนถึงสามทุ่มกว่าๆ เออรออัปเดตอาการเจพลทิพย์ให้ดู สรุปแล้ววันเกิดควานออสนางก็ไม่คลอดนะคะแม่แม่ค่ะ อ่าก็ต้องรอลุ้นว่าไม่รู้เมื่อไหร่อีก โอ้ พ่อพ่อแม่แม่จน อ่าขอบตาเป็นหมีแพนด้าหมดแล้วสำหรับเจวาดอ่าต้องขอบคุณคุณแม่มาลินีด้วยนะคะที่อ่าส่งคะแนนมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับควานออสนะคะ อ่าหนึ่งพันคะแนนนะคะให้ควานออสห้าร้อยคะแนนแล้วก็ให้กับ ค่าอาหารช้างห้าร้อยคะแนนกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะขอให้คุณแม่มาลินีร่างกายสุขภาพที่แข็งแรงนะคะขอให้ ร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังคำปรารถนานะคะ ขอให้หายป่วยเร็วๆนะคะคุณแม่ มาลินี ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกๆคะแนนเลยแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆคะแนนที่อ่าร่วมอ่า อ่าถวายอ่าทอดกฐิน ให้กับวัดป่าบ้านจินดาวัดของอ่าทางบ้านของควานโอ๊ตนะคะ หมู่บ้านของควานโอ๊ตนะคะก็ กราบอนุโมทนาบุญกับทุกๆคะแนนเลยนะคะที่ร่วมอนุโมทนา บุญทอดกฐินในครั้งนี้นะคะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลย นอนท้องกลางมากนะคะเจ๊วาดของเรา อ่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ ตามกันคลิปหน้านะคะไปแล้ว หลับสบาย แมงวันตอมตาแล้ว อืม ดูพายโค้ก โอ้โห โอ้ยตดทะลุจอเลยนะคะดู โอ้ตดขนาดนี้ยังไม่ตื่นอีกสองครั้งแล้วนะคะนี่ผายลมบ่อยมากอะไรจะสมบูรณ์ขนาดนี้ โอ้ย <laughs> โอ้ยสุดยอดเลย พี่ใหญ่ยืนหลับนะคะ ยืนหลับ พี่ใหญ่ของเรายืนหลับนะคะนี่ หลับเป็นพักๆหลับเป็นพักๆ ไม่ตื่นนะคะไม่ตื่น โหนางตดทะลุจอเลยนะคะเมื่อกี้ อึมาด้วยหรือเปล่า <laughs> ไม่เหลือ ดูไพโค้กสิมันจ้องแต่จะทำร้ายแม่จริงๆเลยไพโค้ก เออดูหูกลางมาแล้ว นั่นนั่นไงนั่นไง นั่นไง เออบักโคกนี่อ่าไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะติดตามกันคลิปหน้านะคะ บักโคกนี่มันร้ายจริงๆเลย